วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่สอง โดยในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากคณะนิติศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเภสัชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ และคณะสหเวชศาสตร์ รวมทั้งสิ้น ห้าพันสี่สิบสี่ คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มุ่งจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตบัณฑิตที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ โดยในปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพและได้รับการจ้างงานเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศ นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชน ผ่านโครงการธรรมศาสตร์ตลาดวิชา ซึ่งเป็นการศึกษาที่ไม่จำกัดอายุผู้เรียน โดยผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในระบบออนไลน์ และสามารถสะสมหน่วยกิตเพื่อรับปริญญาได้ รวมทั้งได้พัฒนาโครงการ เอทตี้เอท Sandbox เพื่อสร้างโอกาสให้นักศึกษาและประชาชน ให้ได้รับการสนับสนุนด้านองค์ความรู้ และคำปรึกษาจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และสนับสนุนเงินรางวัล เพื่อนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ สำหรับการดำเนินงานด้านงานวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นการผลิตงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพสูงในระดับสากล มีผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยได้รับรางวัลระดับสากลจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวารสารทางวิชาการของมหาวิทยาลัยยังได้รับการพัฒนาให้อยู่ในฐานะข้อมูลระดับนานาชาติทำให้มหาวิทยาลัยมีความเข้มแข็งและเป็นที่ยอมรับทางวิชาการในระดับนานาชาติอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีนโยบายสร้างความเป็นนานาชาติด้วยการสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนอาจารย์และนักศึกษา อันเป็นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและวัฒนธรรมระหว่างกัน